สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Hoa part ที่ สี่ กันแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็ part ที่แล้วนี่เราก็ได้ ได้รับ skill ใหม่ของเรานะครับ นั่นคือ skill การบิน นั่นเองนะครับ นี่บิน บินได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลย อ่าแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ใบบัวเหรอ โอ้ โอ้ ใบบัวครับ ฮึบ อือ เฮ้ย เดี๋ยวมีแผนที่ใหม่ขึ้นมาไหม โอเค มีแผนที่ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ รอบนี้เป็นตัวอะไรสักอย่างนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะ เอ้ย อ้าว ไปไหนต่อเนี่ย ต้องต้องลอยขึ้นไหม ต้องลอย ลอยไหม ลอย แต่ลอยได้ไม่นานนะสิ แล้วลงน้ำได้ไหม อุ้ย โอ้ ลงน้ำได้ เฮ้ย โอเค คือผมคิดว่าเราน่าจะเป็นแตงโมจริงๆแหละ นะครับ เพราะผมดูจากดูจากภาพนะครับ ลูกศรนะครับ มันเป็นแบบจุดๆๆๆแต่ผมว่าเราเป็นแตงโมจริงๆแหละ นะครับ น่าจะเป็นแตงโมจริงๆแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ลงลงไปอีก เฮ้ย ปลา ปลาปลากระเป้า หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เห็นปากพองๆอยู่นะครับ เฮ้ย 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 จริงด้วยปลาปลากระเป้าใช่ไหม เหยียบปลาได้ไหม โอ้นี่เราใช้ปลาเป็น ตัวกระโดดได้นะครับ ตัวตัวเหยียบนะครับ สามารถเหยียบได้ อ๋อ เฮ้ย ลอยขึ้นอีกดิ เออ โอเค อ๋อเดี๋ยวเรามาที่เดิมนี่ เรากลับมาที่เดิม ไม่น่าใช่นะ น่าจะ เฮ้ยปลาปลากระเป้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นก่อนนะ เออโอเค ลงมา โอเค ลงมาตรงนี้ละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ เย้ ลงไป ลงไป โอเค เราจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ อยู่ใต้น้ำ อืม โอ้ เฮ้ย มีฟองอากาศตรงนี้ ทำอะไรได้ไหม มันฟองอากาศหายใจของพวกปลานี่นะ นี่นะ โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่ ใหญ่มากเจ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ เหมือนจะเป็น อากาศนะครับ ฟองอากาศที่มันขยับนะครับ โอเค เราต้องไปตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันโอ้มันเร็วเกิน โอ้ เฮ้ยโอ้โหมันเร็วมากอะ ผมจะเข้าไปยังไงอะมันต้องมีตรงไหนที่เราสามารถปิดได้สิ ไอ้ฟองนี้เนี่ย เฮ้ยนี่เปล่า สวัสดีปู เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องปลุกปูตัวนี้หรือเปล่า จุ้ย เราจะดูแมปไปเลยแล้วลืมตาแล้วอะ โอเค มานี่หน่อย เออ มาปิดตรงนี้ให้หน่อย ปูหินหรือเปล่าเนี่ย น่าจะปูหินนะครับ โอ้ โอเค เรามาปิดตรงนี้ให้เรา โอเคขอบคุณมากนะ นี่มีมองเราด้วยนะครับ มองเพื่อที่จะจดจำใช่ไหมเนี่ย จดจำใบหน้าเรานะครับ เออ สุดยอด โอเคเรามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ เอ่อ ลงมาข้างล่างนะครับ เฮ้ย ต้องการแสงสว่าง เอ้ย โอเคพูดปั๊บมาปั๊บเลย แสงสว่าง อันนี้ตัวอะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ รู้แค่ว่ามันให้แสงสว่างเรานะตอนนี้ เออมาอีกแล้วครับแสงสว่าง เออโอเคเราต้องลงไปเรื่อยๆเหรอ โอ้ ยาเฮ้ยอะไรมองไม่เห็น โอเค ใหญ่ คุยแสงสว่างเพียบเลย โอ้ my god เฮ้ยอ่ะ นี่มาอีกแล้วแสงสว่าง โอเค เอาแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อ ขึ้นนี่ไหมอ่าขึ้นนี่ครับ โอเคเหมือนเราเดี๋ยวนะ โอเคเราใกล้จะเข้าถึง บอสแล้วนะครับอืม บอส บอสที่เราไปหานี่เราไม่ได้ไปสู้นะ เราไปคุยด้วยนะครับแล้วก็ไปรับ skill พิเศษนะครับที่เราจะได้แค่นั้นเองนะครับ อ่า โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมเรามีเคนี่ นี่นี่เรา เฮ้ยอ่า เราใช้ skill แบบบินได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเพราะเราบินได้ ไปไหนก็ไปได้นะครับ มีทางออกเจอละ โอ้ โอเคตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นบอส น่าตรงนี้แหละนะครับ นี่ไงเฮ้ย มีอีกตัวแล้วเออ เฮ้ย อะไรเนี่ยฉันฉันจำนายได้ เขาน่าจำเราได้นะเจ้าปูตัวนี้เนี่ย นี่เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะครับ เอ่อโอเคบอสมันยังไม่ตื่นนะครับ บอสยังไม่ตื่นนะ เดี๋ยวขอไปดูบอสหน่อย บอส บอสอ๋อเป็นบอสปลาหมึก เป็นปลาหมึกนะครับโอเค บอสเป็นปลาหมึกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้รับ skill อะไร skill พิเศษนะครับความสามารถนะครับเออเป็นความสามารถพิเศษที่เราจะได้รับนะครับ จากบอสทุกตัวเลยนะครับ part แรกนี่เรารู้สึกว่าเราจะได้กระโดดสองครั้งนะครับ อืม เฮ้ย มืดจังเลยอะ เฮ้ยดาวดาว ดาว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 มีดาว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 อุ้ยแมงกลับพรุน my god อืม เดี๋ยวเราต้องไปตรงไหน เฮ้ย เดี๋ยวเนอะ ฉันงงไปหมดแล้ว ฉันเป็นแตงโมน้อยที่งงไปหมดแล้วตอนนี้ ว่าฉันต้องไปไหน อึ๊บ อึ๊บอ่า ต้องกระโดดเหยียบแมงกะพรุนเหรอ ช็อตเราไหมเนี่ยไม่ช็อตเรานะ เฮ้ยตรงนี้ไปได้ โอ้ โอ้ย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  เฮ้ยพุ่ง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 ขึ้น โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอือ โอเคทำไมเราห่างมาจากดาวเนี่ย ช่างเถอะนะครับ มันน่าจะมีทางลงทางอื่นอยู่นะครับ เออ ไปตรงนี้เลย ลอยลงมาแล้ว ว้าว ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย มีอีกเหรอ มีอีกแล้ว โอ้ my god ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย ได้แต่อึ้งนะตอนนี้ อื้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต้องลงไปอีกไหม อ้าว ยังไงเนี่ย เอ้ยลงไป ลอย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  อ๋อนี่มันหยุด โอ้ยโอ้ย อ๋อมันจะหยุดโอเค ต้องรีบลงนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยเราใกล้ถึงผีเสื้อแล้วนี่ ผีเสื้อนะครับ ผีเสื้ออยู่ข้างล่างนี้ เราต้องลงไปอีกนะครับลงไปอีกแล้ว ฮะ ฮะ เลิกกันได้ไหมเออ เออเออมันลอยขึ้นไปอีกแล้ว ฮึบอ๋อ โอ้ซับซ้อนซะเหลือเกิน โอเคแต่ก็เป็นเกมที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ชิวๆไปเลยนะครับเกมนี้ เงียบแล้ว ทำไมเงียบ โอเคไม่เงียบละ โอ้ โอเค อ่ะฮะ เราต้องกระโดด ข้าออกไป พวกนี้นะครับพวกแมงกะพรุน กระโดดเข้าไปเหยียบหัวมัน นะครับ หวังว่ามันจะไม่เอ้ยเอ้ย <laughs> เอ้ย หนึ่งสอง หนึ่งสอง เรียบร้อย ยังเดี๋ยวยังไม่เรียบร้อยนี่เรายังเข้าใกล้ไม่ถึงเลยเข้าใกล้ไม่ถึงเข้าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งสอง ไม่ได้ หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองได้ผีเสื้อ โอเค แล้วข้างบนมีดาวนะครับ หนึ่งสองลอย อ๋อ เราขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย เราต้องหาทางอื่นด้วยเนี่ย น่าจะต้องหาทางอื่น น่าจะเป็นทางนี้มั้ง เออ โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ หนึ่งสอง หนึ่งสองขึ้นไป หนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวลืมไปลืมได้ไงเนี่ยเรามี skill นี่อยู่นี่ เด้งได้ไหม ไม่ได้นะครับอยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้น้ำมันลอยได้ไง เออไม่ต้องเป็นต้องใช้ skill พิเศษของเรานะครับ เออ เอ้ยขึ้น โอ้ไม่ถึง ช่างเถอะ ยังไงเราขึ้นไปถึงอยู่แล้วหนึ่งสอง สองโอ้ เฮ้ยลงนี่ก่อน หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ้ยขึ้นไม่ถึงนะ หรือว่าต้องกด skill K อ่า skill K ได้ครับ skill แบบบินนะครับ skill บินของเรานั่นเองนะครับ อ๋อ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 ตกตก อืม เย่ หนึ่งสองบิน นี่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง บินแล้วจะไม่บินอะไรล่ะ เรากระโดดขึ้นมาต่างหากล่ะ นี่ไงใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงตราสัญลักษณ์แล้ว ไหนล่ะตราสัญลักษณ์อะ ใกล้ถึงหรือยังใกล้ถึงแล้ว ฮึบฮึบเออบินบิน เออไม่ต้องบินก็ได้ นี่ โอเคเงียบแล้ว นี่ใช่ไหม โอ้ โอเค โอ้โหเปิดออกมาแล้ว มีไข่มุกข้างในด้วย เฮ้ยตื่นเหรอ ไม่นะครับยังไม่ตื่น มีแสงแค่ ด้านเดียวนะครับ โอเคแล้วที่เราทำนี่คือด้านซ้ายนะครับ เราต้องไปด้านขวานะครับแล้วก็ด้านบนอีกนะครับ เออต้องไปข้างขวานะครับแล้วก็บนขวาอีกนะครับคือ มีอีกสองดาว นั่นเองนะครับมา ฮึ เอาเดี๋ยวแล้วผมจะลงมาทำไมเนี่ย เห็นนะ ผมสามารถ ไปต่อได้ไหม เนี่ย ไปต่อได้เนี่ย ใช่ไหม เอ่อ ไปต่อไปตรงนี้ได้เลยเนี่ย นี่ไง ยูฮูลอยแล้วลอยลอยลอย อ่า นี่เราลงมาตรงนี้ นี่ อ๋อ เป็นไง หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหนึ่งสอง หนึ่งสองเออ ไหนดูแบบไหนโอเคเราใกล้ขึ้นได้ละ นี่อ้าว อุ้ยมืดมืด โอเค สว่าง มา เราเราต้องขอความช่วยเหลือเขาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะนะไปกับเขาดีกว่า ไปไปด้วยไปไม่ได้หรอเอ้า ไม่ไปแล้วหรอขี้เกียจไปหรอ เฮ้ขยันแล้วขยันแล้ว อยากไปแล้วนะครับ เอาไปต่อ ไม่ได้หรอ อ๋อตรงนี้เป็นราชานะครับโอเค ราชาอะไรราราชินี บอสแล้วกันเออเรียกมันว่าบอสนั่นแหละนะครับ มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ตื่น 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 ตื่นได้แล้ว เจ้าต้องมาช่วยข้านะ เจ้าปู เข้าใจไหม อ่า ฮึบ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ มืดอีกแล้วนะครับ แต่ยังไงก็มีแสงสว่างให้เราอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วง เรามีแสงสว่างอยู่แล้ว ข้างล่างมีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อ ไหนผีเสื้อ เราต้องการผีเสื้อ เข้าใจไหม ฮึบ โอ้ สุดยอด my god มา ผมต้องรับ skill นี้ให้ได้ ต้องเอา skill นี้ให้ได้ โอ้ย เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน ผีเสื้อนะครับ เราต้องการผีเสื้อ เออ ลงไป ลงไป เดี๋ยวนะ เราลงมาเรื่อยๆ นี่เหมือนเราจะ เดี๋ยวแป๊บนะครับผู้ชม ลอง โอ้ กลับขึ้นไปไม่ได้แล้ว เออ ได้ได้ได้ เออ ได้อยู่ โอเค นึกว่าจะกลับขึ้นไปไม่ได้แล้ว อ่า โอเค ขึ้นไป เออ ขึ้นไป สุดยอด เอาไม่มีแสงสว่างเลย โอเค มีอยู่ มีอยู่ นี่ได้มาแล้ว นี่เราก็ลงไป ข้างล่างนะครับ ไป มืดมืดมืด อืม อ๋อ นี่ รอดมาอีกทาง ไป เราไปต่อกันดีกว่า ต้องหลบไปนี่ใช่ไหม โอเค มาครับ เราจะได้ปลุกบอสตัวนี้กันอีกรอบแล้วนะครับ โอเค อึ๊บ ขึ้นไป ขึ้นไป เอาขึ้นไม่ได้เหรอ ยูขึ้นได้นะครับ อืม อึ๊บ อึ๊บ มีพื้นตรงนี้ครับ ดี ดีมาก เราใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวยังขาด เดี๋ยวผีเสื้ออยู่ข้างล่าง ผีเสื้ออยู่ข้างล่างอะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเรามาตรงนี้แล้วอะ นี่ ในเมื่อเรามาตรงนี้แล้วเราก็ ต้องมา say hello นะครับ ยังยังไม่เรียกว่า say hello สิ เราต้องไป say hello เจ้าบอสนะครับ โอเคได้แล้วครับ เจ้าแสงข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเรามาที่อื่นวะเนี่ย เรามาตรง อ๋อโอเค โอเคครับ เรามาขวานะครับ เดี๋ยวเราจะไปขวาบนต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องเก็บผีเสื้อก่อนอะผีเสื้อมันอยู่ข้างล่างนี่แน่ๆเลย ผมต้องลงไปเก็บผีเสื้อก่อน ผมน่าจะเดินเลยเดินผ่านมาแล้วนะครับ ผมว่านะ น่าต้องลงไปนี่แหละ ชึบ ตรงนี้แหละ ผมเชื่อเลยว่ามันอยู่ตรงนี้ นี่ไง นี่ไง ยูเออสุดยอด ไป เดี๋ยวเรากลับขึ้นไป เราไปที่นั่นต่อนะครับ ดาวอันสุดท้ายนะครับ เหลือดาวแค่อันเดียวเอง นี่ กลับมาหาเจ้าปูนี่เหมือนเดิม เอ่อ เราต้องลอยขึ้นไปนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง นี่เปิดนี่ นี่ ไปแล้วจ้า ไปเร็ว เออสุดยอด เราผ่านมาได้แล้วครับ โอเค เหลือผีเสื้อสองตัวกับดาวดวงสุดท้ายนะครับ และเรานั้นก็จะได้พูดคุยนะครับกับบอสนะครับ นี่ต้องเอาปลาปลากระเป้าเฮ้ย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 ตกตกเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มานี่มานี่ ต้องกระโดดขึ้นให้ได้เนี่ยอ่าต้องขึ้นไปตรงไหนเนี่ยเออฮึบเออนี่ไปโอ้โอ้โอ้สัตว์ทุกตัวคือเป็นมิตรกับเรามากนะครับ ยกเว้นแต่เจ้าหุ่นยนต์นะ มันไม่เป็นมิตรกับเรานะครับ อุ้ยปลาอะไรอะ my god อึ๊บอ้าแล้วเอาไปไม่ได้นี่ โอเคแสดงว่าเราต้องกระโดด กระโดดไปที่ตัวของปลานะครับเอ้ยโอเคฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ยได้ได้ผีเสื้อแล้ว โอเคผีเสื้ออีกตัวหนึ่งเราต้องการผีเสื้ออีกตัวหนึ่ง นี่ไงผีเสื้ออีกตัว เก็บ โอเค ได้มาครับ หนึ่งสอง ดูแผนที่แป๊บ โอเคเราแค่ต้องขึ้นไปตรงนี้ เราก็จะถึงแล้วนะครับ เอ้ยเจ้าฮู เอ้ย ขึ้นมาแล้ว เปิดออกมาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเราทำการปลุก บอสปลาหมึกเรียบร้อยแล้วครับ มาตื่นขึ้นมา นี่ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะพร้อมนะครับ ตื่นขึ้นมาพร้อมที่จะให้ skill เราแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อย เราไปหาเขากันเถอะ แค่กระโดดลงไปนะครับแค่นี้นะครับก็จบแล้ว นี่ใช้ลอย skill ลอยนี่ลอยได้ ลอยได้ลอยได้ นี่ไงตื่นแล้วมาให้ skill เราเถอะนะ จะให้แบบ ความสามารถอะไรเราอีกอะ กี่ปีมาแล้วเนี่ยที่ข้าอุ้มเจ้าลงเรือใบไม้นี่ใบใบไม้นี่อะไรล่ะใบไม้หนีนะครับ ข้ารู้ว่าเจ้าตามหาตัวเขาอยู่แต่ที่นี่ อันตรายมากนะ ถ้ามุ่งมั่นขนาดนั้นก็หาผีเสื้อมาให้ข้าห้าตัว ข้าไม่มีอะไรจะสอนนะแต่ช่วยเปิดทางให้ได้ ออกมา เด็กๆเด็กๆก่อ ไหนเด็กๆ จุย นี่คือเด็กๆเหรอ เอ่ออะไรเนี่ยลอดผ่านท่อแตกๆนั้นขึ้นไปก็จะเจอรังของพวกมัน รังของพวกหุ่นยนต์ใช่ไหม เด็กๆของข้าจะช่วยพาเจ้าไป แต่ระวังให้ดีนะ ครับผมผมจะระวังให้ดีที่สุดเลย แล้วผมก็จะไปช่วย คนคนหนึ่งนะครับที่เขา พาผมหนีไปได้นะครับอืมคือแบบสกัดไว้นะครับสกัดพวกหุ่นยนต์เอาไว้นะครับ แล้วก็ ให้เราเนี่ยหนีไปกับไอ้เจ้านั่นน่ะนะครับไอ้เจ้าแมลงตับเต่าตัวนั้นนะครับ พาเราบินหนีไปนะครับเออ ส่วนคนที่ช่วยเราสกัดเอาไว้นะครับเออสกัดหุ่นยนต์เอาไว้ก็ถูกจับไปแล้วก็ไปขังที่รังนะครับ ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปกับลูกๆเขากันเถอะ ฮึบโมขึ้นมาแล้ว โอเค ฮึบ โอ้โหโหโห มีการเป่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ โอเค ปื๊บเรียบร้อย โอเค อ่า นี่ไงรังรังพวกมันอยู่นี่ รังของพวกมันอยู่นี่ เฮ้ โดนแน่ โดนแน่แน่ เฮ้ยนี่ไงเราเข้ามาในรังมันแล้ว เฮ้ยเราเข้ามาในรังมันแล้วนะครับ โอเคนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาตะลุย ในรังของพวกหุ่นยนต์กันต่อนะครับใน part ต่อไปนะครับนะไม่แน่ใจว่านี่ใช่รังหุ่นยนต์แล้วหรือยังนะครับนะแต่เราจะมาเล่นกันใน part ต่อไปนะครับนะคลิปนี้นะผมก็ หวังว่าทุกคนจะชอบกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ